ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ่ายคลิปอีกแล้ว
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งโค
ซึ่งโค
และกระบือ
และกระบือ
เป็นทาน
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 พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ซึ่งโค
ซึ่ง
โค
และกระบือ
กระบือ
ซึ่งเป็นโค 91 ตัว
ซึ่งเป็นโค
โค
91 ตัว
91 ตัว
กระบือ
เก้าตัว
กระบือเก้าตัว
รวมเป็น 100 ตัว
รวมเป็น 100 ตัว
เป็นทาน
เป็นทาน
ทาน
พร้อมกับสิ่งของที่
พร้อมกับสิ่งของ
เหล่านี้
พร้อมกับสิ่ง
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพราะความเจริญรุ่งเรือง
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
และกรรมดีใดๆ
และกรรมดีใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำไปแล้ว
ๆ ที่ข้าพเจ้าได้ทำไปแล้ว
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่ถึงปัจจุบัน
ตลอดจนการถวายโค
ตลอดจน
การถวายโค
และกระบือ
และกระบือ
และกระบือในครั้งนี้
นี้
ขออุทิศส่วนบุญ
ขออุทิศส่วนบุญ
ส่วนกุศลนี้แก่บิดามารดา
นี้เนี่ย ส่วนกุศลนี้แก่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิท
ญาติ
สนิท
มิตรสหาย
มิตรสหาย
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตั้งแต่ชาติปางก่อน
ตั้งแต่ชาติปางก่อน
และชาตินี้
และชาตินี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งแดนสามโลกธาตุ
แดนสามโลกธาตุ
ที่สามารถรับบุญกุศลนี้ได้
ที่สามารถรับบุญกุศลส่วนนี้ได้
ให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มาร่วมปล่อย
ได้มาร่วมปล่อย
ได้มาร่วมปล่อยถวายโคกระบือ
กระบือเก้าตัว
กระบือเก้าตัว
ตัว
และโค 91 ตัว
และโค 91 ตัว
รวมเป็น 100 ตัว
รวมเป็น 100 ตัว
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
กระบือและโคตัวใด
กระบือและโคตัวใด
ซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ
ในอดีตชาติและอดีตชาติ
โปรดได้ยกโทษ
โปรดได้ยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
และขอให้ส่งพลัง
ขอให้ส่งพลัง
ดลบันดาลให้ข้าพเจ้า
ดลบันดาลให้ข้าพเจ้า
หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
สัพพะเคราะห์ทั้งหลาย
สัพพะเคราะห์ทั้งหลาย
ในกายของข้าพเจ้า
ในกายของข้าพเจ้า
จงสูญสิ้นไป
จงสูญสิ้นไป
ขอให้ข้าพเจ้าชนะอุปสรรคทั้งปวง
ขอให้
ข้าพเจ้าชนะอุปสรรคทั้งปวง
และมารทั้งหลาย
และมารทั้งหลาย
ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า
ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า
จากภัยทั้งปวง
ออกจากภัยทั้งปวง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ประสบความสำเร็จรุ่งเรือง
ประสบความสำเร็จรุ่งเรือง
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
ธนสารสมบัติ
สารสมบัติ
บริวารสมบัติ
บริวาร
สมบัติ
สมบูรณ์พูนสุข
สมบูรณ์พูนสุข
ทุกประการด้วยเทอญ
ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทามิ
ครับ เจ้าหน้าที่เก็บได้เลยครับ
ได้บุญหลายมื้อนี้ มาทำกัน
นี่ ตัวเมื่อกี้นี่ประกาศกี่ตัวนะ 100 เหรอ ทั้งหมด 111 ตัวใช่ไหม
111 ตัว
ไม่ใช่ 100 ตัวนะ
111 ตัว
103 จะกลับบ้านแล้ว 100 ตัวแล้วผมกลับก่อนนะครับ ผมได้ 103 ครับ
โอ้ ได้ 103
111 ตัวนะครับ 111 นะครับ
111 เข้าใจบ่หวย <laughs> พระธาตุพังพวน วัดพระธาตุพังพวน
คือว่า 103 ตัวแม่
ตอนแรกว่า 103 ตัว เพิ่นบอกว่า 11111 เพิ่นให้หวยมั้ง
ได้นิดนึงครับ กรวดน้ำนะครับ
คือว่า 100 เดียว
โอเค แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ